รถขุด KUBOTA รุ่น U17-3 KIS กับประสิทธิภาพใหม่ที่คล่องตัวใช้ง่าย สะดวกในการขนย้ายที่นักขับมืออาชีพห้ามพลาด และเพื่อเป็นการยืนยันถึงความสามารถของรถขุด KUBOTA รุ่น U17-3 KIS เราขอท้าเหล่าคนรักรถขุดให้มาพิสูจน์ครับ กติกาคนรักรถขุดแต่ละท่านจะมีเวลา 6 นาที เพื่อปฏิบัติ 3 ภารกิจให้สำเร็จ สถานีที่ 1 พิสูจน์ความคล่องตัว สถานีที่ 2 พิสูจน์ความสามารถในการทำงาน และสถานีที่ 3 พิสูจน์ความสะดวกในการขนย้าย ท่านใดใช้เวลาเกิน 6 นาที ถือว่าภารกิจไม่สำเร็จนะจ๊ะ และคนรักรถขุดที่จะมาพิสูจน์ในวันนี้ คนแรกพี่เอี่ยวจากเพจเอี่ยวลั่นทุ่งเชิบเชิบ
เอี่ยวลั่นทุ่งเชิบเชิบยาวไปยาวไป
คนที่ 2 พี่วุฒิจากเพจรถดัมซิ่งดินด่วนดัมทรัค
รถดำซิ่งดินด่วนไม่ปวนนะครับ
คนที่ 3 สาวน้อยหนึ่งเดียว น้องน้ำฝน สาวดัมซิ่งช่องยูทูบ
น้ำฝนสาวดำซิ่งแซบยืนหนึ่งค่ะ
คนที่ 4 พี่นิรันดร์จากช่องชนาวันใจมันรัก
ชนาวันใจมันรัก นักขับสายโหด
และคนสุดท้าย พี่ท็อปแท็บ6ล้อไฮโซ ดัมทรัคทีวีไทยแลนด์
ท็อปแท็บ6ล้อไฮโซ ไม่โม้นะจ๊ะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาพิสูจน์กันเลยครับ กับภารกิจที่ 1 พิสูจน์ความคล่องตัว เวลาเริ่มเดินครับ ตอนนี้พี่ท็อปแท็บขับอย่างไวครับ เลี้ยวโค้งแรกกรวยมีเซนิดหน่อยเพราะรีบไปหน่อย มาที่พี่วุฒิครับ ขับอย่างมั่นใจไปอย่างเงียบๆครับ พี่เอี่ยวของเราก็เช่นกัน ส่วนน้องน้ำฝนคนสวยนี่ช้าแต่ชัวร์ครับ ในสถานีนี้คนที่มีปัญหาที่สุดก็คือพี่นิรันดร์ครับ เพราะปกติขับแต่รถบรรทุก แต่ครั้งนี้มาขับรถขุดอาจจะไม่ถนัด แต่ด้วยความที่รถขุดKUBOTAรุ่น U17-3 KIS นั้นขับไม่ยาก พี่นิรันดร์ยังพอมีเวลาค่อยๆทำครับ ผ่านไปแล้วสถานีแรกมีผู้ทำเวลาเท่ากัน 2 คน 36 วินาที คือพี่เอี่ยวกับพี่ท็อปแท็บนะครับ มาต่อกันที่อุโมงค์ครับ รถขุดKUBOTAรุ่น U17-3 KIS นั้น สามารถหดแท็กได้แคบ 0.99 เมตรครับ เยี่ยมจริงๆ 46 วินาทีผ่านไป พี่วุฒิของเราทำเวลาตีตื้นขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับแซงพี่เอี่ยวและท็อปแท็บไปแล้ว ส่วนน้องน้ำฝนกับพี่นิรันดร์ยังใจเย็นไม่สะทกสะท้านครับ แต่สงครามยังไม่จบยังนับศพทหารไม่ได้ มาต่อกันที่สถานีที่ 2 พิสูจน์ความสามารถในการทำงาน ในสถานีนี้คนรักรถขุดที่นำอยู่ก็คือพี่ท็อปแท็บ6ล้อไฮโซครับ ใช้ประสิทธิภาพของรถขุดKUBOTA U17-3 KIS ได้อย่างคล่องตัวจริงๆ วางท่อลงหลุมได้อย่างรวดเร็วครับ พี่เอี่ยวก็ตามมาติดๆ ใช้เวลาเพียง1นาที50 วินาที แต่อย่าเพิ่งวางใจสาวน้อยคนเดียวของเรา หลังจากออกจากอุโมงค์ก็เร่งเครื่องอย่างไว วางท่อลงหลุมตามรุ่นพี่ทำเวลาเป็นอันดับที่ 3 <laughs> ส่วนพี่นิรันดร์ของเราก็ตามมาไม่ห่างเลยครับ มาต่อกับการตักดินข้ามกำแพงที่มีความสูง 1.8 เมตร ตอนนี้พี่ท็อปแท็บ6ล้อไฮโซของเราเกิดปัญหาเล็กน้อยกับการตักดินครับ แต่ก็แก้สถานการณ์ได้ ใช้เวลาไปเพียง 2 นาที ยังทำเวลานำอยู่ครับ ส่วนน้องน้ำฝนอันดับ 3 ตอนนี้เกิดปัญหาครับ ด้วยความที่ไม่ถนัดในการตักทำให้ดินที่ตักมานั้นไม่ได้ในปริมาณที่กำหนด ใช้เวลานานเกินไปครับทำให้พี่เอี่ยวที่ตามอยู่กลับมาแซงทางโค้งแซงน้องน้ำฝนและพี่วุฒิไปเลยทีเดียว 2 คน ส่วนพี่นิรันดร์ถึงจะช้าที่สุด แต่ก็ทำเวลาได้ดีทีเดียว มาถึงสถานีสุดท้ายครับ พิสูจน์ความสะดวกในการขนย้าย ในเวลา 6 นาทีที่กำหนดตามกติกา 3 คนรักรถขุดดาวรุ่ง คือพี่ท็อปแท็บ6ล้อไฮโซ พี่เอี่ยวลั่นทุ่งเชิบเชิบและพี่วุฒิจากเพจดัมซิ่งดินด่วน ทั้ง 3 คนทำเวลาได้ดี เจาะลูกโป่งแตกชนะภารกิจครับเฉือนชนะกันแบบเสี้ยววินาที แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือน้องน้ำฝนกับพี่นิรันดร์ครับ ที่ทำเวลาการตักข้ามกำแพงได้ไม่ค่อยดี น้องน้ำฝนใช้เวลาเกือบ 5 นาทีครับ ส่วนพี่นิรันดร์ก็เช่นกันครับ เรามาลุ้นกันว่าคนรักรถขุดทั้งสองคนจะทำภารกิจครั้งนี้สำเร็จหรือไม่ น้ำฝนจะเจาะลูกโป่งได้หรือไม่ เอ้าไม่โดน ไม่โดน โอ้ยกองเชียร์เชียร์ใหญ่แล้วโดนแล้วครับ ใช้เวลาไป 5 นาที 7 วินาที ผ่านภารกิจครับมาลุ้นกันที่พี่นิรันดร์คนสุดท้ายครับ ตอนนี้ขับรถขุดมาจอดที่จุดจอดรถบรรทุก ติดไม้ปลายแหลมเรียบร้อย ค่อยๆขับรถขุดขึ้นไปแล้วครับ ตะกุกตะกากเล็กน้อยเฮ้ยเวลาผ่านไป 5 นาที 30 วินาทีครับเฮ้ย 30 วินาทีพี่นิรันดร์ของเราจะผ่านภารกิจแล้ว เร็วเร็วจะเจาะได้ไหมเจาะได้ไหมไม่โดน ลองอีกทีครับจะโดนไม่โดน โอ้โห 6 นาทีพอดีพอดีสุดยอดครับ และเหล่าคนรักรถขุดที่ทำเวลาได้ดีที่สุดในภารกิจนี้ก็คือ อันดับ 1 พี่ท็อปแท็บ6ล้อไฮโซ ใช้เวลาไป 3 นาที 3 วินาที อันดับ 2 พี่วุฒิจากเพจรถดัมซิ่ง ใช้เวลาไป 4 นาที 33 วินาที อันดับ 3 พี่เอี่ยวจากเพจเอี่ยวลั่นทุ่งเชิบเชิบใช้เวลาไป 4 นาที 46 วินาที อันดับ 4 สาวน้อยคนเดียวของเรา น้ำฝนจากเพจสาวดัมซิ่งช่อง YouTube ใช้เวลาไป 5 นาที 7 วินาที อันดับ 5 พี่นิรันดร์จากช่องชนาวันใจมันรัก ใช้เวลา 6 นาทีพอดีเป๊ะ และทั้ง 5 คนทำเวลาได้ดีไม่เกิน 6 นาที ถือว่าภารกิจสำเร็จ เราไปฟังความรู้สึกของพวกเขา หลังจากขับรถขุด KUBOTA ใหม่ รุ่น U17-3 KIS กันครับ
หลังจากที่ได้ลองขับเจ้า KUBOTA U17-3 KIS นี่แล้วนะครับ รู้สึกว่ามีความคล่องตัวมากๆนะครับ ผมชอบนะครับ ต้อง จัดไปไว้ที่บ้านสักคัน
ถ้าใครไม่ลองไม่รู้แน่นอนนะครับ ต้องมาลองครับด้วยตัวเองครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ
โอ้โห มันสุดยอดเลยครับ คือคันใหญ่นี่ ยาย่าครับ ส่วนเจ้าคันนี้นี่ เล็กพริกขี้หนูนี่ เราทำงานในที่แคบได้สบายมากครับ
ตอนแรกนี่กังวลมาก ๆ เลย ได้ทดลองขับรถขุด KUBOTA นะครับ ทั้งเล็กทั้งคล่องตัว
โอ้ที่แรกหนูนึกว่าจะขับยากนะพี่ แต่พอได้ขับจริงๆอ่ะคือสนุกมากจนหนูลืมตัวไปเลยว่าเอาหนูขับไมคโครอยู่ ถ้าหนูมีตังค์นะหนูซื้อแน่นอนค่ะอย่างนี้เลย KUBOTA U17-3 KIS ค่ะ สุดยอดค่ะ
และนี่คือ 3 ประสิทธิภาพของรถขุดKUBOTAรุ่น U17-3 KIS ที่นักขุดมืออาชีพทุกคนต้องลอง และพิสูจน์ความพิเศษเหนือคำบรรยายด้วยตัวคุณเอง รถขุดKUBOTAรุ่น U17-3 KIS ขนาด 1.7 ตัน คล่องตัวเกินต้าน สู้งานเพื่อมืออาชีพ